จนกระทั่งวันนี้นะคะนักเรียนเขามีการชุมนุมกันก็เลยเข้าไป
ยำไข่มดแดงครับ
ยำไข่มดแดง ใส่ข้าวคั่วก่อน
คุณครูชี้แจงกันบ้างแล้วกัน
สารพีกูไปไหนวะนี่
ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่น
ใส่มะนาว มะนาวที่ไหนวะ
คำชี้แจงจากคุณครูนะคะ เอาละ
ใส่มะนาวครับ
มะนาวมันเปรี้ยวใส่มากไม่ดีเปรี้ยว
นายกฤษและมูลมอนนะคะ
ปลา
ออกมาไกล่เกลี่ยเรื่องราวนี้แล้วก็ระบุบอกว่าตอนนี้เรียกครูฝ่ายปกครองท่านนี้มาสอบถาม
พริกผงดีไม่ดี
ทางโรงเรียนเอง
ไม่ได้คั่ว
กระทำรุนแรงตามที่เด็กกล่าวหา แต่ว่ายังไงก็ตามก็จะต้องให้คณะกรรมการ
น้ำปลา
หาข้อมูลที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝั่งอย่าเพิ่งตัดสินนะคะ ที่เรานำเสนอก็คือฝั่งความของเด็กนักเรียนบอกว่าหัวปูดเลยโดนต่อย
เออไม่ได้หั่นหอมๆใส่แล้วกัน
ก็ต้องให้น้องทั้งสองคนลองไปตรวจร่างกายดูว่ายังไงแล้วก็
น้ำปลาก่อน
ที่เราตรวจสอบแล้วก็ว่ากันไปตามความเป็นจริงค่ะ
น้ำปลาใส่ โอ้น้ำปลาให้จักให้ยังกินเลยไหนวะ
อืม
เปรี้ยววะฮะ
ต้องดีละขาดน้ำปลา
แต่ยังไม่ได้ใส่น้ำปลาไหนอะช้อนอะแล้วก็คั่วอีกหน่อยไหมไม่พอละ
ละ
อ่ะชิมแล้วพอดียังเหรอ
อืมอร่อยมากสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับบายเลิกงานมายังอาบน้ำเลย